ครับสวัสดีตอนเช้าของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันครับ ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นต้องนำเรียนพี่น้องเกษตรกรว่า ราคางัวช่วงนี้กำลังดีขึ้นนะครับพี่น้องครับเพราะว่างัวขุน งัวโค้งงัวหยังก็เริ่มมีราคาขึ้นเริ่มซึ่งออกได้ครับตลาดกำลังเปิดได้ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ราคาท่านได้แพงบันไดพี่น้องเกษตรกร ผู้มีทุนมีฮ้อน ก็พ่อซื้อเก็บไว้เด้อครับพี่น้องครับ ถึงสิแพงบันไดราคาสิขึ้นบันไดทั้งข้อกับพยุงราคาให้ขายราคาเดิมอยู่คือพี่น้องครับ แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งเกษตรกรไปเลี้ยงให้มีกำไรกันทุกคนเด้อครับพี่น้องครับ คมนี้บ่ได้เปิดเด้อครับพี่น้องครับผมสิมายกตัวอย่างอันนี้ง้อลูกคอกผมครับพี่น้องครับ ผมซื้อมาเลี้ยงไว้ทดลองผสมลูกบามันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่เพิ่นนี่ครับแม่เพิ่นก็เป็นไทยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบด้วยนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับท้องแรกเพิ่นนี่ผมโค้มโตพอมันบามันสีดำครับพี่น้องครับเสื่องน้ำบานตัวละห้าร้อยนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผลงานการใจลูกออกมานี่ครับพี่น้องครับ ได้เป็นงัวโบดเครื่องดำครับพี่น้องครับนี่มีน้ำมีเรื่องมีบือใบหูในหน้าตาได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับจึงนำเรียนว่าพี่น้องเกษตรกรว่าผู้ใดทุนหน่อยทุนบ่หลาย หรือว่าต้องการ เลี้ยงขายลูกขายหยังขายเนื้อหรืออื่นๆก็ตามแต่เด้อครับพี่น้องครับ เฮาบ่จำเป็นต้องลงทุนแม่พันธุ์ที่ ใหญ่ที่หยังซื้อมาแม่ละ สามสี่ หมื่นกว่าสิขึ้นทุนได้ก็ หลายปีหลายเดือนครับพี่น้องครับ อันนี้ผมมีกำไรแล้วครับพี่น้องยกตัวอย่างผมมีกำไรแล้วผมซื้อแม่เพิ่นมา หมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ออกลูกมาตอนนี้ลูกสาวเพิ่นได้หกเดือนกว่าแม่ท้องอีกสองเดือนครับพี่น้องครับนี่บ่ให้ลูกกินนมครับสังเกตได้เลยครับพี่น้องครับ เพิ่นบ่ให้ลูกกินนมพอเพิ่นท้องเพิ่นหนหวยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ว่าลูกคอกผมเองนะครับพี่น้องครับ แม้นตอนนี้ผมสิขายผมก็มีกำไรเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นงัวลูกคอกขายบ่ได้หรอกครับพี่น้องครับ ก็ให้แม่พ่อแม่พี่น้องมึงเป็นตัวอย่างเด้อครับ เพิ่นมักหยอกแม่เพิ่นครับพี่น้องครับแม่ก็บ่ให้กินนมครับ เพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นมีน้องหรอครับเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ลูกกินนมครับ นี่ครับบ่จำเป็นต้องลงทุนแม่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับบ่จำเป็นต้องลงทุนแม่ใหญ่เฮาเงินหน่อยเฮาซื้องัวไทยไปผสมพอบามันเอาก็ได้ครับพี่น้องครับสามารถผสมหลอดได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับสามารถผสมหลอดได้ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องย่านว่าโอ้งัวตัวน้อยผสมหลอดได้บ่ได้คือเอาครับพี่น้องครับเพราะว่าลูกมันใหญ่บ่เกินโตแม่ดอกครับพี่น้องใหญ่บ่เกินโตแม่ครับ ท้องแม่ซ้ำไหนลูกก็ซ้ำนั้นมันออกมาแล้วมันสิมาใหญ่ข้างนอกอย่างนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ฝากน้ำเด้อครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจงัวไทยลูกผสมบามัน หรือว่างัวไทยกลาง ผสมบามัน ทางคอกเขาก็มีมาลงขายเรื่อยๆครับพี่น้องครับวันที่หนึ่งมีนานี่ทางคอกก็นำงัวมาลงประมาณห้าโคมนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียแม่ลูกผู้สวยๆนะครับพี่น้องครับราคาย่อมเยาอีกเช่นเดิมครับ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดติดตาม ของทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งไว้เด้อครับพี่น้องครับ เพื่อท่านที่บ่ได้พลาดว่า คือบ่ท่านจังซั่นจังซี่บ่ท่านคือหลักๆลูกค้าทางช่อง YouTube สิซื้อก่อนลูกค้าทาง Facebook อะครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมสิลง YouTube ก่อนเด้อครับพี่น้องเข้ามากดติดตามช่างช่องไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวไทยลูกผสมบามันเป็นจังซี่ครับ ท้องนี่ผมผสมหลอดแดงใบเล่ไปเด้อครับพี่น้องครับท้องอ่อนๆสองเดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวต้องรอชมว่าลูกออกมาเพิ่นนี่เป็นโตงใดครับแต่ว่าผมคิดว่ามันต้องคือพอแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะว่าง่วนเป็นงัวบดเครื่องดำครบเครื่องครับพี่น้องครับ ชิมหูดำขาดำจิ้มดำครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้พอเพิ่นพอแรกเพิ่นนี่พอบามันดำนี่ครับพี่น้องครับบามันกับบ่ใหญ่ปานใดดอกโคมโตครับพี่น้องครับบามันไทยไง นี่ครับใจลูกมากกับโบดเครื่องดำเหมือนกันครับพี่น้องครับ หน้าด่างหางดอกกับทางมันครับพี่น้องครับ ในยุคปัจจุบันนี่บ่ต้องไปแค่คำว่าหน้าด่างหางดอกครับว่าจะเลี้ยงอ้วนครับพี่น้องมีกำไรเหมือนครับพี่น้องครับ อันดับแรกพ่อค้าขึ้นไปเมืองนี่เพิ่นบ่ได้เมืองว่างัวเจ้างามงัวเจ้าขี้ลายดอกเพิ่นเมืองว่ามันอ้วนมันสมราคาเนื้อบ่ครับ มีแต่ไรเนื้ออย่างเดียวครับสีแดงสีงามปานใด แม่นขายกับไรเนื้อครับ สีด่างสีขี้ลายปานใดแม่นขายกับไรเนื้อครับว่าแต่อ้วนมีกำไรครับพี่น้องครับแนะนำพี่น้องเลยครับเกษตรกรคนทุนน้อย หรือว่ามือใหม่อยากเลี้ยงนี่ครับแนะนำงัวไทยเหรอไปทับพอบามันเอาได้ครับพี่น้องครับให้ลูกที่ครับหัวปีท้ายปีครับนี่ยังลูกสาวได้หกเดือนแม่ท้องสองเดือนครับพี่น้องครับ ที่จริงนี่แม่สีท้องแก้วนี่ครับผมบ่เสื่องซื้อครับพี่น้องครับผมปล่อยให้ลูกเพิ่นกินนมกันครับ เนี่ยเมืองลูกสาวตัวหกเดือนตัวบ่ใหญ่ครับ งัว ใหญ่ๆ ก็แม่นี่บางตัวใจลูกอายครับพี่น้องครับนี่ครับใจลูกอายครับน้ำลึงหนังหนาครับ นี่ครับผมบ่ถือครับหนาด่างหางดอกผมอาศัยว่าเลี้ยงอ้วนอย่างเดียวครับพี่น้องครับ พื้นที่เลี้ยงผมก็บ่หลายนะครับผมล้อมไว้ครับพี่น้องครับ ว่าแต่งัวได้ย่างได้หยังอย่าจะไปผูกลามเพิ่นใดครับให้งัวอารมณ์ดีมันก็ มันก็อ้วนคือยังคนเนี่ยครับกินหน่อยๆว่าถ้ามีความสุขอารมณ์ดีมันก็อ้วนนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับอย่าลืมกดติดตามทางช่องไว้ครับพี่น้องครับ สโลแกนของข้อเฮากะวัวไทยลูกผสมบามัน ขวัญใจคนลากหญ้าแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งน้ำเด้อครับพี่น้องครับเพื่อท่านสิบ่ได้พลาดย่ามลงขายงัวเด้อครับพี่น้องครับราคาแบ่งปันเกษตรกรแม่นไปขายต่อก็มีกำไรเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ